ครับกลับมาจับดาวหยิบล้านกันต่อทางช่องAHi Channel กรักเป็นประจำทุกวันอยู่แล้วหยิบแต่ล้านวันนี้บอกกันนะยี่สิบห้า วันศุกร์ที่ยี่สิบห้า สองพันห้าร้อยหกสิบแปดบอกวันที่ก่อนนะครับวันนี้วันศุกร์ที่ยี่สิบห้านะศุกร์คืออะไร วันศุกร์ยี่สิบห้าเดี๋ยวจะบอกว่าเฮ้ยทำไมมันเหมือนเมื่อวาน เดี๋ยวจะมีคนแซวเออนี่เหมือนเมื่อวานซักยางตัวเนี่ยมีหลายตัวมันมีหลายตัวไม่ใช่มีตัวเดียวเหมือนกันเวลาซื้อก็ซื้อเป็นล็อต <laughs> ต้องเข้าใจตามนั้นนะเออมันมีหลายตัวมันไม่ใช่มีตัวเดียวมันมีหลายตัว <laughs> อ่าว่าตามนั้นว่าตามนั้นโอ้ยใส่จังเลยตัวนี้อ่ะ ก็ <laughs> ใส่ให้คนชม <laughs> ขอบคุณมากนะครับสำหรับ ที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ที่แชร์ให้ก็ขอบคุณมากๆนะครับของเราผมไม่เคยไม่ได้ดูนะว่าขยับไปถึง ห้าพัน อะไรอย่างเงี้ยแล้วยังได้ ห้าแสนมันก็ดีนะจะได้โล่กับเขาเนี่ยก็อ่ะก็อย่างนี้คือช่องไอจะได้คือลักหน้าเป็นช่องที่ผมนำสาระทางด้านโหราศาสตร์ตำรับพิชัยสงครามสู้จโรโชวิจโรกธาตุมาพูดคุยกับคุณฟังเป็นประจำมาแนะนำตั้งดวงให้ถูกดูดวงให้เป็นเจนความสำเร็จสองดาวเป็นเศรษฐีก็เลยนะครับตามนั้น ที่จริงวันนี้วันศุกร์นะครับเรามีตลาดนครกำแพงเวียงจันทน์นะแต่ว่าวันนี้ใน Executive Channel เนี่ยผมก็จะขึ้นไปในช่อง Executive Channel นะท่านใดที่เป็นสมาชิก Executive Channel ก็อย่าลืมด่วนๆเลยส่งอีเมลท่านไปทางไลน์ผมด่วนๆเลยนะก่อนก่อน สิบโมงนะส่งไปเลยนะผมจะได้ขึ้นให้ท่านด้วย นะครับ แล้วก็ คือหลักการของเราตรงเนี้ยที่ผมมาทำให้ท่านตรงเนี้ยท่านต้องเข้าใจในส่วนหนึ่งด้วยนะอย่างผมมาวิเคราะห์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งดวงดาวต่างๆผมมาวิเคราะห์ให้ท่านให้ท่านได้เห็นไงอย่างเมื่อวานนี้ก็เหมือนกันถ้าท่านฟังแล้วท่านจะได้ แต่ถ้าท่านจะมองจากตัวเลขอย่างเดียวเนี่ยมันท่านก็จะมองเห็นเยอะใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นสายหวานสายอะไรก็แล้วแต่มันเยอะอยู่แล้วนะเพราะว่าอันนั้นคือเป็นตำเรื่องของดวงดาวเพราะว่าผมเน้นย้ำว่าผมไม่ได้มาจับเลขจับเบอร์ให้ท่านนะเพราะว่าผมก็ไม่ได้ใช่เป็นคนที่มีหูทิพตาทิพอะไรนะไม่ใช่อย่างนั้นนะไม่รู้จะโน่นนี้นั่นแต่อันนี้คือเราเอาหลักวิชาล้วนๆเลยครับ คือหลักวิชาล้วนๆเลยในเมื่อเราเจอมันหลายๆแบบเนี้ย เราจะทำยังไงจะดึงดวงดาวให้ได้เราก็ต้องหนึ่งเรียนรู้เขาเข้าใจเขาและมีความรู้สึกสัมผัสกับเขาให้ได้แล้วเราสามารถที่จะดึงเขามาได้เป็นแบบ วัดดวงเลยอย่างเงี้ยมันก็มีนะแต่นั่นหมายถึงว่าท่านต้องเรียนจนแบบแบบแบบเขาเรียกว่าเรียนจนแบบที่ท่านเข้าใจอะเรียนแบบที่จะเข้าใจนะเพราะฉะนั้นก็มีหลักการหนึ่งตอนนี้ผมกำลังศึกษาที่ตรงนี้ผมก็กำลังเป็นนักเรียนอยู่ด้วยนะตอนนี้เป็นนักเรียนอาจารย์นักเรียนกำลังเป็นนักเรียนอยู่มีคนสอนอยู่ก็นี่แหละผมก็เพิ่งศึกษาเรียนแล้วผมก็ตีตารางแตกแล้วตีตารางที่นั่นนะแตกแล้วแตกทั้งเขียวแตกทั้งแดงแล้วตีแตกทั้งเขียวทั้งแดงแล้วแต่นี่มันจะตีให้แตกยิ่งขึ้นกว่านั้นก็คือต้องเรียนรู้ต่อไปว่า เราจะใช้ตารางไหนนะตารางเนี่ยเราตีแตกแล้วเราจะใช้ตารางไหนนั่นแหละครับวันนี้ผมจะมาสอนท่านนะท่านที่ใดอยากเรียนเนี่ยต้องอ่าเข้าในกลุ่มอ่ะผมว่าท่านแจ้งเข้าไปในกลุ่มได้ว่าอยากเรียนนะผมจะเข้าไปสอนตารางท่านแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเชิญ คนที่อยู่แดนไกลเข้ามาว่าเราจะใช้ตารางไหนดีด้วยการใช้ตารางเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดผมมาพิจารณาแล้วเนี่ยการที่เรารู้จะจะใช้ตารางไหนเนี่ยอันนี้เป็นสุดยอดเป็นเคล็ดลับของวิชาเพราะฉะนั้นไอ้เคล็ดลับวิชาตรงนี้เขาไม่บอกกันง่ายๆหรอกครับไม่บอกกันง่ายๆแล้วก็เป็นความลับเป็นความลับที่สุดยอดมากด้วยแล้วก็เขาเจ้าของ ตำราเขาก็หวงสุดยอดหวงหวงด้วยแต่เขาก็ให้อาจารย์ให้อาจารย์ช่วยมาบอกคนอื่นได้ผมก็จะขออนุญาตเขาประมาณนั้นแล้วก็จะบางทีก็เรายังไม่เข้าใจมากหรอกแต่ตารางนี่ผมตีแตกแล้วตีแตกเรียบร้อยแล้วแต่ว่าเราจะใช้ตารางไหนแค่นี้เองกับผมกำลังเรียนรู้อยู่แล้วก็จะเอามาบอกให้กล่าวท่านรับรู้ท่านจะได้เรียนรู้ไปพร้อมกับผมไงใช่ไหมท่านจะเรียนรู้ ถ้ารู้ ก่อนรู้ก็เอาวันนี้นะวันนี้เลยครับ วันนี้เลยผมขอแค่ประมาณท่านนะ รองรองเก้าท่านนี่ทดเลยนะ อย่ารีได้ได้แน่นอนชัดเจนมากๆแล้วผมจะเป็นเรื่องเป็นราวผมจะสรุปมาให้ท่านเป็นเรื่องเป็นราวนะวันนี้นะวันนี้วันนี้วันนี้ตามนั้นละกันเอ้าก็ว่านไปตามนั้นนะวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่อ่าวันศุกร์นั่นแหละถือเป็นวันศุกร์นั่นแหละไม่ใช่วันอะไรหรอกครับวันศุกร์นั่นแหละเป็นวันที่สำคัญเหมือนกันเพราะเรามีตลาดลาวด้วยนะไปข้ามนครกำแพงเวียงจันทร์ด้วยนะตามนั้นลักษณะนครกำแพงเวียงจันทร์เนี่ยผมถือสุดยอดนะซิมนี่ผมถือว่าใช้ได้ตลอดกาลเลยนะใครมีวิชาซิมลาวนี่นะใครมีซิมลาวนี่โอ้ใครไม่มีกับขอได้นะซิมลาวนี่ผมขอเลยให้เลยนะให้เลยถ้าอยากได้นี่ให้เลยให้เลยท่านขอได้เลยซิมลาวแต่ขอเป็นการส่วนตัวนะขอไปทางไลน์นะผมจะบอกให้นะครับซิมลาวนี่ท่านได้ใช้ได้ตลอดไปนะมีซิมลาวนี่โทรได้ตลอดเลยตลอดไปเลยตลอดจนรัฐบาลลาวเขาไม่อ่าไม่ไม่พัฒนานั่นแหละ <laughs> ถ้าตลาดถ้าถ้าถ้าตลาดลาวเขาไม่พัฒนาเมื่อไหร่นะท่านเลิกใช้ซิมลาวแต่ตลาดลาวยังมีพัฒนาอยู่นะท่านใช้ซิมลาวได้ตลอดเลยสุดยอดนะซิมลาวนี่ผมถือว่าเป็นอัศจรรย์มากๆนะแล้วก็วิชาในเรื่องของอ่าสี่ชุดคัมภีร์รวยนี่ก็ถือว่าสุดยอดใช้กับลาวนี่ถือว่าสุดยอดมากๆนะครับ รัฐบาลเนี่ยผมขึ้นให้นะรัฐบาลเนี่ยผมขึ้นให้นะวันนี้ Active Channel ติดตามนะอาจจะมีพูดถึงรัฐบาลด้วยนะวันนี้ Active Channel เนี่ยผมจะพูดถึงรัฐบาลด้วยนะพูดก่อนพูดก่อนพูดเกิดเกินไว้ก่อนทั้งเรื่องของดวงดาวทั้งเรื่องของสูตรด้วยต่างๆนานารัฐบาลในในไปติดตามทาง Active Channel นะครับ Active Channel เลยนะครับเป็นการส่วนตัวสุดๆอ้าวสาระดีๆขอบคุณครีมน้ำมันม้าบายูหน้าใสเด้งดึงสูบูสูตรพิเศษสบู่สูตรพิเศษหน้าใสปิ้งปิ้งนะครับทางสั่งไปเลยตามนั้นนะครับอ้าวว่ากันไปตามนี้แล้วกันเนาะก็ว่าไปตามนี้เลยอ้าววันนี้มาสู่คัมภีร์รวยเราเลยแรงการคัมภีร์รวยสองห้าหกแปดนะคัมภีร์รวยสองห้าหกแปดใกล้จะคลอดเต็มทีแล้วคัมภีร์รวยสองห้าหกแปดนะท้องแก่เต็มๆและขอบคุณท่านมากที่อดสะรอคอยขอบคุณท่านมากที่อ่าอดสะมีน้ำใจกับผมด้วยส่วนหนึ่งนะขอบคุณท่านมากๆเลยนะขอบคุณจริงๆผมเลยจะคลอดแน่แล้วแต่คลอดออกมาแล้วนี่ท่านภูมิใจแน่นอนเลยนะภูมิใจแน่นอนท่านใดที่มีวิชาผมจะสอนในเรื่องของอ่าหุ้นต่างประเทศให้ให้ให้ฟรีๆเลยนะให้ฟรีๆเลยสำหรับท่านที่ท่านสั่งหนังสือนี่ให้ฟรีๆเลยหุ้นต่างประเทศนะหุ้นต่างประเทศนะผมขออนุญาต เจ้าของเจ้าของวิชาแล้วแล้วผมมาตีแตกในชุดวิชาเรียบร้อยแล้วผมทำตารางเสร็จเมื่อไหร่ผมสอนท่านฟรีแน่นอนเลยครับสอนฟรีแน่นอนในเรื่องตรงนี้นะไอ้ที่ที่ทางหนังสืออย่าใช้คำว่าฟรีแล้วกันนะสอนให้ท่านที่สั่งหนังสือมันไม่ฟรีหรอกแต่ว่าสอนให้ท่านที่สั่งหนังสือครับที่สั่งหนังสือแล้วอ่ะสอนชดเชยให้ด้วยส่วนหนึ่งให้แบบไม่มีอะไรเลยมูลค่ามหาศาลนะตรงนี้เจ้าของวิชานี่หวงแหนมากนะเจ้าของวิชานี่เขาสอนคนอื่นเป็นแสนนะครับแต่ว่าให้อาจารย์นี่บอกให้อาจารย์เลยสอนคนอื่นเป็นแสนโอ้ยผมก็ขอบคุณเจ้าของวิชามากๆเลยนะนะสุดยอดมากๆเสียเนี่ยมีน้ำใจมากๆขอบคุณมากๆเลยนะอืมเนี่ยขอบคุณมากๆถ้า ได้คอมพิวเตอร์ตัวใหม่มานี่โอ้ยตารางมันจะแตกมากกว่านี้ <laughs> ตะแหลกไวมากกว่านี้นะเนี่ยขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากเลยนะขอบคุณขอบคุณจริงๆนะจริงเขาห่วงจริงนะเจ้าของเนี่ยวิชาห่วงจริงก็ไม่ให้ใครนะครับเขาให้อาจารย์คนเดียวแหละแต่ว่าให้สิทธิ์อาจารย์แต่ให้สิทธิ์ไม่ใช่ว่าไม่ให้ให้อาจารย์รู้คนเดียวให้สิทธิ์อาจารย์ที่จะไปเผยแพร่ให้คนอื่นรู้ด้วยอย่างเงี้ยนะก็นี่คือน้ำใจอ่ะถือว่าสุดยอดน้ำใจเนี่ยเสียนี่เขาน้ำใจเขาสูงสุดนะคนที่เขา ได้ได้อะไรต่างๆนานามาเนี่ยผมว่าคิดแล้วก็คือการทำบุญส่วนส่วนหนึ่งด้วยนะเสียนี่ก็ทำบุญแบบสุดยอดนะทำบุญกับไม่หวังผลอะไรนี่เราเห็นแล้วโอ้สุดยอดมากๆนะสุดยอดมากๆเลยนะครับเนี่ยทำบุญไม่หวังผลเนี่ยสุดสุดยอดมากๆเลยนะเออจริงๆนะหวังให้อาจารย์สะดวกสบายได้เนี่ย <laughs> ก็เป็นสิ่งที่ดีงามเหมือนกันนะเอออาจารย์มีคอมตัวหน่อยนี่แม็กบุ๊กอย่างดีอาจารย์จะทำงานสะดวกสบายนี่อุ้ยเลย <laughs> เอ้ยจะไปไหนเนี่ยอาจารย์เอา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 ว่าไปตามนั้นแล้วกันนะ <laughs> จัดไปตามนั้นแล้วกันนะวันนี้อ่าวันนี้นะวันที่วันศุกร์ที่ยี่สิบห้านะครับโอ้วันนี้มันตรงกันเนี่ยยี่สิบห้า สองศูนย์สองห้านี่มันตรงกันอะไรจะขนาดนี้นะ ก็ไม่รู้เหมือนกันเออมันตรงกันวันนี้สองศูนย์สองห้าแต่จริงมันก็มีทุกเดือนนั่นแหละวันที่ยี่สิบห้านะเออแต่มันมีทุกเดือนแหละวันที่ยี่สิบห้านะครับเนี่ย วันที่ยี่สิบห้าก็มีวันที่ยี่สิบก็มีทุกเดือนมันต้องตรงกันทุกเดือนนั่นแหละยี่สิบ สองห้า ยี่สิบแต่ถ้าเมื่อไหร่มันตรงยี่สิบ ยี่สิบ สองห้ามันจะตรงกันพร้อมกันไหมแล้วยี่สิบ สองห้ามันจะตรงพร้อมกันไหมล่ะเออไม่แน่ใจนะมันจะตรงพร้อมกันไหมยี่สิบ สองห้าเนี่ยอาจจะตรงพร้อมกันก็ได้นะวันนี้ยี่สิบ สองห้าเนี่ยเออก็อาจจะตรงพร้อมกันได้อ้าวไปดูสายรีเลย์ของฮานอยฮานสปาดานังก่อนแล้วกันนะวันนี้เราค่อยไปดูลาวนะครับอันนี้ดูสายรีเลย์ก่อนสายรีเลย์วันนี้อ่าไม่มีไม่มีตัวเหมิดไม่มีนะแต่ แอล ดี เราได้หนึ่งสี่เจ็ดครับหนึ่งสี่เจ็ดนะวันนี้หนึ่งสี่เจ็ด หนึ่งสี่เจ็ดสามารถที่ลงได้อยู่แล้วครับหนึ่งสี่เจ็ดตรงนี้เราไม่เจอนะเราไม่เจอกันแล้วก็เจอแปดกับสาม แปดกับสามแล้วก็แปดสี่ แปดเจ็ด แปดหนึ่งอย่างเงี้ยก็ได้แล้วก็สามสี่ สามเจ็ด สามหนึ่งอย่างงี้ก็ได้นะจะเยอะนิดหนึ่งนะครับแต่ถ้ามาดูตรงนี้นะสี่กับหนึ่งเนี่ยมันเจอกันมันก็มีแค่แปดสี่ แปดหนึ่ง สามสี่ สามหนึ่งอยู่แค่นั้นเองเจ็ดหายไปไหนล่ะเจ็ดนี่คือตัวหลักเหมือนกันนะเจ็ดนี่คือตัวหลักเหมือนกันนะเจ็ดเนี่ยสำคัญเหมือนกันนะตัวเจ็ดเนี่ยนะแต่รีเลทเราเจอหก แปด สี่ สองแล้วก็ห้า ศูนย์แล้วก็แปด หนึ่งเราเจอแปด สองครั้งนะครับเจอแปด สองครั้งก็เจ็ด แปดเนี่ยใช่ไหมอ่าก็เจ็ด แปด สี่ แปด หนึ่ง แปดก็ประมาณนี้ก็เนี่ยได้ประมาณนี้ครับเนี่ยได้ประมาณนี้เลยถ้าเราดูรีเลทให้ดีนะทีนี้ท่านก็ไปดูสายวิเคราะห์เจาะจากตามระบบเลยกันนะวิเคราะห์เจาะจากตามระบบเนี่ย ดี เจ อาร์ ยังเป็นสี่กับหกอยู่นะอ่า ดี เจ อาร์ ขึ้นไหมท่านเห็นอยู่นะตรงนี้นะ ดี เจ อาร์ ยังเป็นสี่กับหกครับเมื่อวานในสี่กับแปด มาเต็มเหมือนกันนะสี่กับแปดวันก่อนอันนี้มันสี่กับหกครับแต่นี้ท่านดูว่าสามกับแปดทำอะไรได้ตังค์ก็จริงๆก็มีมีอะไรสามหกสามสี่แปดสี่แปดหกแค่นั้นเองนะเนี่ยถ้าถ้าเราจัดตามนี้นะยังยังไม่ตามระบบนะเอาวิเคราะห์ตามนี้ก่อนแต่นี้ถ้าไปดู โอ เอส โอ เอส คือ ดี เอ็ม วาย ครับเจอกับแปดเราก็เจอแปดนะครับอ้าวเจอแปดก็แปดสี่แปดหกอีกแค่นั้นเองเนี่ยเอามายิงตรงนี้แปดสี่แปดหกแค่นั้นเองนะเออก็ตามนั้นเองครับมีแค่นี้นะท่านดูสายหวานยาวมันจะเยอะใช่ไหมล่ะสายหวานยาวมันจะเยอะแต่ว่าท่านผมพูดให้ท่านฟังนั้นจะมีอยู่แค่นี้ก็ไปเจออยู่ในสายหวานยาวด้วยเหมือนกันแปดสี่เนี่ยแปดหกมีหรือเปล่าไม่มีมีแค่แปดสี่ไหมเนี่ยมันก็เจออยู่แค่เนี้ยครับเนี่ยตัวเดียวโดดๆอย่างเงี้ยมันจะมาหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะถ้าก็จัดตัวเดียวโดดๆวัดดวงถ้าชอบวัดดวงก็จัดตัวเดียวโดดๆวัดดวงได้เหมือนกันนะอ่าตัวเดียวโดดๆเลยถ้าเอาอะไรมาใส่แล้วเอาหกเอาเจ็ดเอาห้าอะไรมาใส่ก็ได้ใช่ไหมเออเอาหกเอาเจ็ดเอาห้ามายิงใส่ก็ได้ไม่เป็นไรหรอกก็เอามาใส่ไปเลยเนี่ยแต่ว่าตามระบบเข้าสามกับแปดทำเราได้ตังค์ใช่ไหมครับจัดตามระบบก็มีหนึ่งแปดหกแปดสามหกแปดสี่อ้าววันนี้ก็ดูง่ายนะเนี่ยครับเนี่ยดูแล้วแปดมันเจอกันหมดเลยแสดงว่าแปดมันชนกันอ้าวแปดชนกันจริงๆครับเนี่ยระหว่าง เค เอ็น อาร์ เอส เนี่ยแปดชนครับแปดชนก็ไม่มีอะไรก็มีแปดสี่แปดหกอย่างเดียวเลยเต็มเต็มเลยประมาณนั้นนะเออถ้าแปดไม่มาอะไรจานนะแปดมันก็สามหกดิก็จัดไปดิสามหกห้าสามหกเจ็ดสามหกอะไรก็ว่าไปจัดไปเหอะนะแต่ในนี้ไม่มีนะเจ็ดสามหกห้าสามหกไม่มีนะแต่ในนี้จะมีห้าหนึ่งแปดและเจ็ดสี่แปดนะครับปานี้แต่ว่าเน้นแปดครับเน้นแปดนะแต่ถ้าแปดไม่มาก็สามหกนะจัดเต็มนะครับสามหกจัดเต็มนะครับสามหกก็เจ็ดสามหกนั่นแหละ จัดเต็มได้เลยเจ็ดสามหกจัดเต็มได้เลยจะมาหรือเปล่าจัดเต็มจัดเต็มนะครับจัดเต็มเต็มไม่ต้องรีรอใครจัดเต็มแต่ไม่ต้องเชื่อผมนะอย่าไปจัดเต็มตามผมนะบอกอาจารย์จัดเต็มแล้วทำไงได้อ่าจัดเต็มต้องได้ตังค์ <laughs> ต้องได้ตังค์อ้าวอันนี้ของฮานอยสปาดานังนะทีนี้ถ้าก็ไปดูตลาดนครกำแพงเวียงจันทร์วังเวียงหลวงพระบางนะอันนี้ก็คืออันนี้มาครบเลยนะนะวังเวียงหลวงพระบางมาครบจบขบวนความเลยอ้าวไปดูสายรีเลทเขาเหมือนกันนะสายรีเลทเขาก็ของฮานอยของลาวอันนี้ของลาวครับของตลาดนครกำแพงเวียงจันทร์เออเราเจอสามนะเออเจอสามครับเจอสามเจอสามผมบังพอดีปุ๊บผมวิ่งไปบังพอดีเลยเจอสามครับเออเราเจอสามนะเจอสามหมื่นสามสามห้าสามศูนย์สามเก้าอย่างนี้ก็ได้นะครับสามห้าสามศูนย์สามเก้าอย่างนี้ก็ได้เพราะว่าเพราะว่าถ้าเกิดเอาไปยิงกับ แอล ดี แอล ดี มันเก้าห้าศูนย์ใช่ไหมก็ตรงนี้มันสามอยู่แล้วครับ เค เอ็น มันก็แปดกับสามก็เจอสามก็สามห้าสามเก้าสามศูนย์อย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมครับเพราะมันเจอสามไงถ้ายิงอย่างนี้ก็ได้เพราะรีเลทเราเจอสามนี่ฮะจะตัวเหมือนเราเจอสามไงเราไม่เจอแปดเจอสามแต่ว่ารูรีเลทเราเจอดูรีเลทมันสี่สองหกแปดศูนย์ห้าสองเราเจอสองสองครั้งนะครับ สองสองครั้งแล้ววันนี้ วี อาร์ ก็ยังเป็นเก้าอยู่นะของของของลาวนี่ วี อาร์ เป็นเก้ามีเก้าตัวเดียวนะมีเก้าตัวเดียวก็ไม่มีอะไรมีสามเก้านี่ครับสามเก้าถ้าก็สองสามเก้าเขาได้เราเจอรีเลทสองครั้งนี่ครับเจอสองสองครั้งก็สองสามเก้าอย่างนี้ก็ได้นะก็ใส่ไปอย่างนี้ก็ได้นะดูรีเลทนะสามเก้า สองสามเก้าอย่างนี้ใส่ได้ครับห้าสามเก้าก็ได้เราก็ใส่สองสามเก้านั่นแหละก็ใส่ไปเพราะเก้าเป็น วี อาร์ นะครับ แต่ว่าแต่ว่าตัวหลักของ เอ อาร์ เขาคือหนึ่งเลยนะโอ้ เอ อาร์ คือหนึ่งครับของเรานี่ เอ อาร์ คือหนึ่งมันไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่นะถ้า เอ อาร์ คือหนึ่งเราไม่เจอหนึ่งในในดีเลทเลยนะเราไม่เจอหนึ่งในดีเลทเลยนะแต่เราต้องไปดูในตรงนี้ละกันเราเจอหนึ่งหรือเปล่าเพราะหนึ่งเป็น เอ อาร์ เนี่ยบางทีทิ้งไม่ได้นะวันนี้ลาวนี่เขาออกที่ราศีพิจิกนะครับ ดี เจ อาร์ เขายังเป็นสี่กับหกอยู่เหมือนเดิมนะครับถึงแม้จะออกที่ราศีพิจิกก็ตามแต่ว่าเขายังเป็นสี่กับหก ดี เจ อาร์ แต่ว่าตัวสำคัญที่สุดคือหนึ่งอะครับหนึ่งเป็นมหาอุดด้วยนะ หนึ่งเป็นมหาอุดด้วยอยู่มุมอยู่มุม เอ อาร์ ด้วยมุมนานาชาติด้วยผมว่าหนึ่งก็น่ามองนะหนึ่งก็น่ามองก็มีเนี่ยมีหนึ่งเก้าหนึ่งสามหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่แล้วตามสายหวานยาวนี่นะสายหวานยาวถ้าท่านท่านท่านจัดหนึ่งอะครับท่านท่านจัดหนึ่งนะหนึ่ง เอ อาร์ ผมก็ไปยิงกับซิมก็ได้ซิมก็มีศูนย์มีเก้ามีแปดมีเจ็ดนะก็หนึ่งศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดอย่างเงี้ยก็ไปยิงกับตรงนั้นได้เลยนะถ้าหนึ่งตัวนี้ เอ อาร์ เข้ามานะก็ยิงลงตรงนั้นได้เลยครับยิงตรงนั้นได้เลยนะจะอาจจะไม่มากับวิเคราะห์เจาะจัตระบบเท่าไหร่นะวิเคราะห์เจาะจัตระบบเขาสองแปดหกแปดสามหกสามสองเนี่ยถ้าเก้าหนึ่งมายิงก็ได้หนึ่งสองแปดหนึ่งหกแปดหนึ่งสามหกหนึ่งสามสองนี้ก็ได้นะครับอย่างนี้ก็ได้เพราะว่าเราเจอหนึ่งไงแต่ในนี้เราไม่เจอเก้านะเราไม่เจอเก้าก็เลยมันไม่มีเก้าไงถ้าก็เอาเก้าหนึ่งก็ได้ใช่ไหมอ่าเอาเก้าหนึ่งสองแปดเก้าหนึ่งหกแปดเก้าหนึ่งสามหกเก้าหนึ่งสามสองนี้ก็ได้จะได้สี่ตัวที่เรานะเออสี่ตัวที่เราอย่างนี้ก็ได้เห็นไหมครับเนี่ย อันนี้มันเหมือนกันอยู่แล้วถ้าแปดมาก็แปดสองแปดหกอ่าอ่าแปดสองแปดหก แล้วตัวนี้น่าจะเป็นแปดสองแปดหกตัวนี้มันเป็นสามสองครับที่จริงมันสามหกแต่ว่าท่านจะเอาสามอะไรแต่ว่าท่านเอาแปดท่านก็เป็นแปดเก้าไปเลยแล้วกันนะเอาเอาแปดมาเนี่ยเป็นแปดเก้าไปยิงกับตัวหรือแปดหนึ่งก็ได้นะครับใส่แปดหนึ่งแล้วกัน เอ อาร์ ครับผมใส่เป็นแปดหนึ่งก็ได้หรือจะเป็นแปดเก้าก็ได้นะใส่เป็นตัว เอ อาร์ นะครับใส่เป็นแปดหนึ่งไปเลยก็ได้ครับเนี่ย แปดหนึ่งไปเลยแปด หนึ่งไปเลยผมขอเป็นแปดหนึ่งแล้วกันนะเปลี่ยนจากเปลี่ยนจากไอ้นั้นมาเป็นแปดหนึ่งแล้วกันครับเปลี่ยนจากแปดสองมาเป็นเพราะแปดสองตัวนี้เขามีอยู่แล้วตัวนี้ก็เป็นแปดหนึ่ง แปดหก แปดหนึ่ง แปดสองแล้วก็สามแปดหรือถ้าจะเป็นแปดเก้าก็ได้นะเพราะชนแปดไงถ้าถ้าแปดไม่มาก็สามหกเหมือนกันอาจจะมาฮานอยออนสปาดานังได้ก่อนนะอันนี้คือของเราด้วยส่วนหนึ่งจะเหมือนกันครับจะเหมือนกันเพราะฐานดาวเขาจะมาจากที่เดียวกันนะฐานดาวเขาจะมาจากที่เดียวกันแต่ว่าลาก็นาราศีเขาสามอยู่แล้วสามอยู่แล้วก็ก็มีสินแนวโน้มสามจะมามากเหมือนกันนะของเราก็สามหกก็ได้ครับก็แปดสามหกเก้าสามหกนี้ก็ได้นะหรือสี่สามสามหกนี่ถือว่า ดี เจ อาร์ ก็เป็นหกด้วยไงครับก็เน้นๆอ่ะถ้าสามหกก็ถ้าแปดไม่มานะถ้าแปดมาก็หกแปดก็เป็นได้นะครับตามนี้นะของเรานะ ทีนี้ท่านไปดูท่านไปดูสูตรลาวครับไปดูสูตรลาวสูตรลาวนี่ซิมลาวนี่ศูนย์เก้าแปดเจ็ดนะ อ่าสูตรลาวนี่ศูนย์เก้าแปดเจ็ดครับท่านก็ดูตรงนี้สูตรลาวในศูนย์เก้าแปดเจ็ดเป็นซิมอ่ะท่านก็สามารถที่จะได้ทันทีเลยศูนย์เก้าแปดเจ็ดท่านดูตรงนี้ห้าหกหนึ่งใช่ไหมเหมือนคราวที่แล้วนะเหมือนคราวที่แล้วก็ห้าหกหนึ่งหนึ่งเข้ามานะครับแต่คราวที่แล้วเนี่ยห้าหกหนึ่งเนี่ยเหมือนกันอ่าหนึ่งเข้ามาแต่แถวนี้เหลือห้ากับหก ห้ากับหกท่านดูตรงนี้ห้ากับหกแต่ตรงนี้มันชนหนึ่งนะเออยังชนหนึ่งอยู่นะครับตรงนี้ครับเนี่ยมันมาชนหนึ่งตรงนี้ครับ ถ้าชนหนึ่งตรงนี้นะท่านก็ไปยิงแค่หนึ่งเก้าหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์อย่างนี้ก็ได้ฮะหนึ่งเก้าหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์เนี่ยยิงได้เลยนะอ่าถ้าหนึ่งไม่มาหนึ่งไม่มา มันก็เอาศูนย์ตรงนี้ก็มีห้าศูนย์หกศูนย์เนี่ยครับถ้าหนึ่งไม่มานะก็มีห้าศูนย์หกศูนย์เนี่ย ยิงท่านเห็นเป็นเลขเยอะใช่ไหมแต่ว่าท่านฟังผมพูดแล้วจะจะคัดเหลือน้อยลงก็เป็นถ้าเกิดห้าตรงนี้มามันจะเจอตรงนี้เจอศูนย์มันก็ไปยิงกับห้าศูนย์หกศูนย์แค่นั้นเองเนี่ยที่ผมวางสีเหลืองไว้เนี่ยครับสีเหลืองคือตัวเด่นนะสีนี้คือตัวรองลงมาสีฟ้านี่คือตัวหน้ามองไว้หน้ามองมองไว้มองไว้นะครับตัวมองไว้หน้ามองไว้นี่คือลักษณะการใช้ให้สีนะครับให้สีเป็นลักษณะอย่างนั้นอันนี้คือสูตรลาวสูตรลาวนี่ผมว่าสุดๆนะท่านดูให้ดีแล้วกันนะสูตรลาวให้ดูสุดๆแล้วกันนะตรงนี้สำคัญมากๆเลยนะสำคัญมากๆนะ แต่ถ้าเกิดเป็นอะไรนะหกศูนย์ห้าศูนย์เนี่ยต้องควรจะเป็นศูนย์ห้านะ เต็งๆไปศูนย์ห้าไปเลยก็ได้เนี่ยศูนย์ห้าเต็งๆไปเลยก็ได้นะศูนย์ห้ามันมีที่มาที่ไปนะทำไมศูนย์ห้าศูนย์หกทำไมตัดไปหลายจานก็ศูนย์ห้าเพราะว่าตรงนี้ไงตรงนี้มันไม่มีหกนะครับเราก็เลยไม่ได้เอาหกมาแค่นั้นเองครับมันไม่มีอะไรนะท่านดูให้ดีดูให้รอบคอบแล้วกันสูตรอันนี้คือสูตรลาวนะอ้าวนี่ก็ว่าไปตามนั้นส่วน Executive Channel ท่านก็ไปติดตามได้สมัครเป็นสมาชิกได้นะ Executive Channel วันนี้จะมีรัฐบาลให้ท่านด้วยนะครับเพราะฉะนั้นท่านก็ไปติดตามได้ทาง Executive Channel สามารถสมัครเป็นสมาชิกได้ที่ศูนย์หกสี่ สองหกแปด แปดหนึ่งศูนย์ศูนย์นะครับ add ไลน์ก็บ้านหมอดูหนึ่งเก้าแปดทักไปนะครับว่ากันไปตามนั้นนะครับวันนี้ขอ ทุกอย่างครับผมว่ามันขึ้นอยู่กับ ความเชื่อมั่นในแนวทางที่เราจะหาเงินจากดวงดาวด้วย ถ้าอีกอย่างหนึ่งก็คือสิ่งหนึ่งต่างๆที่ท่านต้องเข้าใจคือนี่คือการหาเงินนะท่านต้องเข้าใจว่าหาเงินนะครับนะหาเงินท่านต้องหาเงินท่านต้องดูความสามารถของตัวเอง limit ของตัวเองความสามารถของตัวเองว่าเรามีกำลังพอที่หาเงินได้วันละเท่าไหร่นะความรู้เรามีได้เท่าไหร่ศักยภาพเราการที่จะได้ค่าตัวค่าแรงเราเท่าไหร่เนี่ยเราก็ประเมินศักยภาพเราตรงนั้นดูพอประเมินเสร็จท่านวางเสร็จเรียบร้อยท่านหาเงินจากดวงดาวให้ดวงดาวให้ต่างท่านได้แน่นอนชัดเจนมากๆนะครับอันนี้อันนี้ถือว่าเป็นหลักเลยถ้าท่านมีความสามารถมากท่านมีความรู้มากท่านมีความรอบคอบมากท่านมีความละเอียดมากนะท่านก็จะมีค่าตัวค่าแรงมากขึ้นถูกไหมครับอ่าคือความรู้มีไงความรู้มีปัญญาความรู้มีปัญญาเด่นแล้วก็ไหวพริบอ่าไหวพริบอ่าความรู้ดีปัญญาเด่นไหวพริบเยี่ยมนะเพราะฉะนั้นก็จะทำให้ท่านเนี่ย ได้เงินเขาเขาก็จะจ้างท่านมีค่าแรงสูงขึ้นนะจักรวาลก็เหมือนกันถ้าท่านมีตรงนั้นปุ๊บจักรวาลก็จะมอบความสำเร็จให้ท่านอย่างสูงส่งเหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าท่านอยากได้ค่าตัวสูงขึ้นนะค่าแรงของตัวเองมากขึ้นอะไรขึ้นท่านต้องพัฒนาตัวเองพัฒนาให้มีความรู้พัฒนาให้มีความสามารถพัฒนาให้ มีไหวพริบปฏิภาณแล้วก็ความรู้ดีนะปัญญาอันนี้แหละความรู้ดีปฏิภาณเยี่ยมเนี่ยที่ผมพูดเมื่อกี้สามอย่างนั่นแหละมันจะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จได้ปัญญาเป็นแก้วสารพัดนึกของมนุษย์ปัญญานังรัตนังนะรานังปัญญาเป็นแก้วสารพัดนึกของมนุษย์ไงเพราะฉะนั้นถ้าเรามีปัญญานำพาชีวิตเราไปสู่ความสำเร็จได้อย่างแน่นอนชัดเจนมากๆนะครับขอให้ทุกท่านมีปัญญาแล้วก็มีความสุขสดใสยิ้มรับทรัพย์รับเงินล้านทุกคนโชคดีครับ